คุณไม่ได้ถูกลงโทษ อันนี้ชัดมาก คือคริสตจักรที่ไม่เข้าใจพระคุณพระเจ้าเนี่ยมักจะบอกว่าระวังระวังนะ เดี๋ยวพระเจ้าลงโทษ เดี๋ยวพระเจ้าสาปนะอะไรเงี้ย มันเป็น mindset ที่ทำให้เราแยกตัวจากพระเจ้านะครับ โอเค บทนี้เขียนดีมากนะครับ คุณไม่ได้ถูกลงโทษดังที่พระเจ้าไม่ทรงยับยั้งฉันใด พระเจ้าก็ไม่ได้ลงทรงลงโทษคุณด้วยการทำให้คุณต้องแบกรับปัญหาต่างๆฉันนั้น ดังที่โจเอลโจเอลโกลสมิธผู้ก่อตั้งวิหาร วิถีแห่งดังที่โจเอลโกลสมิธผู้ก่อตั้งวิถีแห่งอนันตภาพบอกไว้ ทั้งหมดที่คุณต้องทำคือตื่นจากความเชื่อในอำนาจทั้งสองของความดีกับความชั่วและเริ่มถวายเกียรติพระเจ้าด้วยการเคารพพระบัญญัติข้อแรกนะครับ ก็คือให้เรามี single eye นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคริสตจักรที่ยังอยู่ในธรรมบัญญัติ หรือว่าคริสตจักรที่ไม่เข้าใจพระคุณเนี่ยเขามักจะสอน สมาชิกนะครับในระบบ dualism ก็คือว่ามองพระเจ้าสองภาพนะครับ ซึ่งจริงๆเราควรจะมี single eye ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ โอเคต่อ การเคารพพระบัญญัติข้อแรกคุณจะกลัวอำนาจของความชั่วได้อย่างไร ถ้ามีอำนาจอยู่เพียงอำนาจเดียวและอำนาจนั้นคือพระเจ้า แนวคิดที่ว่าพระเจ้าทรงลงโทษนับว่าไม่สอดคล้องกับการตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณ กล่าวอย่างเรียบง่ายและบริสุทธิ์พระเจ้าทรงเป็นความรัก พระองค์ทรงรังสรรค์สรรพสิ่งสวยงามในกาลสมัยของสิ่งนั้น รวมทั้งคุณและคนอื่นทุกๆคน การกระทำและความคิดซึ่งคุณอาจเรียกว่าความชั่วคือผล ของความผิดพลาดที่ทำขึ้นเมื่อคุณเชื่อว่าคุณแยกจากพระเจ้าก็คือ separation of God นะครับ เป็นความผิดของอัตตาหรือเชาวน์ปัญญาที่เชื่อว่ามีความชั่วซึ่งทำให้พระเจ้าต้องลงโทษคุณ คุณแก้ไขความผิดโดยการนำความจริงไปไว้ตรงนั้นแล้วลบล้างความผิดออกไปเสีย ความคิดที่ว่าพระเจ้าจะทรงกล่าวโทษคุณไม่สอดคล้องกับพระเจ้าแห่งการให้อภัย คุณเชื่ออำนาจเดียวหรือสองอำนาจ มีอำนาจเดียวในจักรวาลก็คืออำนาจของพระเจ้านะครับ อำนาจเดียวคืออำนาจแห่งความรัก ความชั่วที่ดำรงอยู่แต่แรกคือความเชื่อว่าไม่มีความดีหรือไม่มีพระเจ้า แล้วต่อมาก็ ก็จะเกิดการกระทำตามความคิดนั้น แต่ทั้งหมดคือความผิดพลาด พระเจ้าทรงบริสุทธิ์เกินกว่าจะทอดพระเนตรความชั่วร้าย ถ้าสิ่งใดไม่ดีสิ่งนั้นมิได้มาจากพระเจ้า และถ้าสิ่งนั้นมิได้มาจากพระเจ้ามันจะดำรงอยู่ไม่ได้ เนื่องจากสรรพสิ่งมาจากอำนาจเดียวที่เราเรียกว่าพระเจ้า คุณแก้ไขความผิดพลาดทุกอย่างของความเชื่อในการแยกจากพระเจ้า โดยนำพลังงานความรักที่สูงกว่าไปไว้ตรงบริเวณที่ปัญหาพอกพูนชีวิตคุณ นั่นไม่ใช่การลงโทษ แต่ให้คิดว่าเป็นการแก้ไขความผิดพลาด มันจะหายไปอย่างแน่นอนเหมือนสองบวกสอง เหมือนสองบวกสองเป็นเจ็ดต้องหายไปเมื่อคุณนำธาตุแท้ของความจริงไปสู่ความผิดพลาด พระเจ้าไม่ทรงกล่าวโทษหรือ condemnation คุณนะครับ พระเจ้าทรงให้อภัย พระเจ้าไม่ทรงลงโทษ พระเจ้าทรงเป็นความรัก คุณยุติความผิดพลาดที่เกิดจากความชั่วร้ายอันเกิดจากความคิดที่ว่าไม่มีพระเจ้าโดยการนำความคิดว่ามีพระเจ้าไปไว้ตรงนั้นแทน คุณยกระดับพลังงานทางจิตวิญญาณของคุณโดยการยอมรับพลังงานต่ำเป็นผลจากการแยกตัวคุณจากจิตวิญญาณในตอนแรก คุณขจัดตัวคุณให้พ้นแนวความคิดที่ว่าคนชั่วร้ายยึดคุณไว้ เพราะมีอำนาจอยู่เพียงอำนาจเดียวในจักรวาลที่ยึดทุกอย่างไว้ด้วยกัน และอำนาจดังกล่าวเป็นอำนาจดี สิ่งอื่นที่ไม่ดีคือภาพลวงตาของปัญหาที่ความคิดของคุณสร้างขึ้น ไม่เคยมีธรรมชาติอันชั่วร้ายใดได้สัมผัสพระเจ้า สิ่งที่คุณเชื่อว่าพระเจ้าลงโทษคุณก็เพราะคุณดำเนินชีวิตในจิตของมนุษย์มากกว่าในจิตของพระเจ้า เมื่อจิตของมนุษย์ เมื่อจิตมนุษย์กลายเป็นภาพลวงตาเขาก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า และนี่คือวิธีการ และนี่คือวิธีแก้ความกลัวว่าจะถูกลงโทษโดยพระเจ้านะครับ ก็ขอจบ สั้นๆที่ไม่ค่อยสั้นเท่าไหร่นะครับ ในวันที่นี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ จบครับ